แสงแห่งปัญญาพาให้พ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านใช้แสงปัญญามาช่วยเราในโลกมนุษย์ที่เป็นทุกข์ แต่เรากลับเอาไปทิ้งซะได้คือแสงปัญญา ไปอาศัยแสงพระอาทิตย์กัน อาศัยแสงพระจันทร์ เมื่อตอนอาตมาเป็นเด็กเขาจะจัดงานกันในวันข้างขึ้น เราก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีงานวันข้างขึ้น แต่งงานก็เอาข้างขึ้น บวชนาคก็เอาข้างขึ้น เลิกดี ทำงานกันข้างขึ้นทั้งนั้น ข้างแรมเขาว่าเลิกไม่ดี ข้อเท็จจริง อ๋อ เราทราบแล้ว เขาอาศัยพระจันทร์ เวลาเขามีงาน คนแก่คนเฒ่าอยู่เฝ้าบ้าน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่แฉเชือนเหมือนหนุ่มสาว ก็จะมองเห็นวัวเห็นควาย เพราะแสงพระจันทร์ส่องสว่าง ก็ได้อาศัยแสงพระจันทร์ และคนที่ไปดูละครลิเกกันก็ต้องเดินทางกันไปเป็นกิโล ก็ได้อาศัยแสงพระจันทร์นำส่องทางไป ไม่มีไฟฟ้าเหมือนในปัจจุบันนี้ เขาจึงจัดงานข้างขึ้น เดี๋ยวนี้จัดงานข้างขึ้นข้างแรมได้ทั้งนั้น เพราะมีแสงไฟฟ้า คนเราเดี๋ยวนี้ตีปัญหาไม่แตกแยกออกไม่ได้ จึงไม่ค่อยรู้ของจริง เพราะคนละยุคคนละสมัยจะเอามารวมกันไม่ได้ มันคนละสมัยแล้ว เดี๋ยวนี้แต่งงานก็ไม่ได้แต่งกันหรอก เจอเช้าได้เย็น ได้เย็นทิ้งเช้าไป ไม่ต้องไปเลือกเอา เพราะสมัยใหม่ สมัยทันควัน สมัยเทคโน สมัยโลกาภิวัตน์ สมัยโลกาภินาศได้พินาศไปตามๆกัน ไม่ได้คิดตรึกตรองว่าข้างหน้าข้างหลังแต่ประการใด พระพุทธเจ้าสอนให้ตรึกตรองด้วยการกำหนดจิต คิดหนอที่ลิ้นปี่ กำหนดคิดไม่ออกก็กำหนดไป เดี๋ยวแสงปัญญาจะบอกเราว่าคิดออกแล้ว คิดได้แล้ว จะเดินทางไม่พลาดผิด น่าจะปฏิบัติได้ทุกเวลา แต่นักกรรมฐานไม่เคยใช้ ไปคิดเอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์ตัวเอง ส่วนความคิดที่ถูกต้องเอาไปทิ้งเสียได้ ถ้าท่านทั้งหลายกำหนดว่าคิดหนอ ตั้งสติไว้ แสงแห่งปัญญาจะเกิด พอออกมาแล้วท่านจะเดินตามที่ท่านคิดออก ท่านจะไม่เสียหายเลย แต่ท่านคิดเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่อารมณ์ตัวเองแล้วนั้น ท่านจะเอาได้แต่ตัวเอง แต่คนอื่นเขาไม่เห็นด้วย ถ้าคิดออกมาด้วยความถูกต้องคิดได้เร็วมาก ความคิดนั้นจะถูกต้อง ความคิดนั้นไปใช้กับสังคมได้ไม่เสียหายแน่นอน แต่ถ้าความคิดออกมาไม่ถูกต้อง คิดด้วยกิเลสของตน และคิดด้วยอารมณ์ของตนแล้ว ไปใช้กับคนอื่นไม่ได้ มันจะเสียหายมากหลาย หลากหลายไปด้วยความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน เอาแต่อารมณ์ตัวตลอดรายการ อารมณ์ชั่วในตัวเอง ที่แท้ตัวเองไม่มีแสงสว่าง มีแต่ความมืดบอด มีแต่โมโห จริตผิดศีลธรรม ก็เลยเอาเป็นแสงปัญญาไม่ได้ เป็นแสงโมหะ มันมืดจริงๆ เพราะฉะนั้นกลางคืนกับกลางวันมันก็ต่างกัน มีมืดมันก็มีสว่าง มีสว่างมันก็มีมืด มีผู้หญิงมันก็มีผู้ชาย มีความดีมันก็ต้องมีความชั่วมั่วกันไป อย่างนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นมีพระเอกมันก็ต้องมีตัวโกง ไม่มีตัวโกงมันก็ไม่มีพระเอกได้ เพราะตัวโกงคือมารร้าย มารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ พระเอกไม่มีตายแต่ตัวโกงนี่มันโกงสะบัด กระทั่งลาโรงยังจับตัวโกงไม่ได้สักที คนไหนเกลียดตัวโกง คนนั้นหลงลิเก หลงตลอด ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์สวัสดิผลในเวลาการที่สำคัญของเขาเหล่านั้น การเจริญกรรมฐานมีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ในกิจประจำวันของท่าน เอาไปแก้ไขปัญหาได้ไหม ไปหาหมอดูมาแก้ หาผีเจ้าเข้าทรงจะไม่ว่ากันนะ ผิดทำนองคลองธรรม ใช้ปัญญาในตัวได้ไหม คิดหนอที่ลิ้นปี่ ขอให้มีปัญญาในตัวได้ไหม คิดออกมาให้มันเห็น โดยเหตุผลข้อเท็จจริง รู้จักกาลเวลา รู้จักกาลเทศะไหม จิตใจท่านจะสดชื่นตลอด โกรธหนออย่าให้ค้างคืนได้ไหม แต่ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นไม่เคยกำหนด เอาแต่อารมณ์โกรธที่ว่าตัวเองนี่คิดถูก ไม่พอใจคนที่ทำชั่วอย่างโน้นอย่างนี้ แท้จริงใครทำชั่วกันแน่ ใครทำดีกันแน่ หนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้ ความรู้ก็ไม่มีเอาดีก็ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้กำหนดจิต ท่านจะมีสติปัญญาได้ไหม ปัญญาก็ไม่เกิด เวทนานุปัสสนาไม่สบายใจ ใจไม่สบายมาก กำหนดที่จิตนี้ กำหนดไว้ให้มากๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตใจท่านจะเกิดแสงสว่างทันที นั่นแหละ แสงสว่างทำให้เราเห็นอะไรทุกอย่าง มดตัวเล็กๆยังเห็น ถ้าไม่มีแสงสว่าง แสงมืดๆนี่ ผงธุลีเราจะมองไม่เห็น ฉันใดก็ฉันนั้น กิเลสนานาประการนี้ในตัวเรามีอยู่มากมาย ขอเจริญพรว่าคนเรานี่เห็นแก่ตัวมากอย่างนี้ จะให้คนอื่นช่วยตลอด แต่ตัวเองไม่เคยช่วยตัวเอง จะให้พระช่วยบ้าง จะให้หมอดูช่วยบ้าง หรือว่าไปสะเดาะเคราะห์กันบ้าง น่าเสียดายเวลาที่มีประโยชน์มากไปใช้ของไม่จริงเข้า ขอเจริญพรว่าของจริงไม่ชอบไปชอบของที่ไม่จริง ที่ได้ไม่เอาไปเอาที่ไม่ได้ น่าเสียดายเวลาของท่านนัก เสียใจอย่าให้ค้างคืน อารมณ์ค้าง เช้าท่านจะเป็นนักธุรกิจไม่ดีเลย ถ้าเป็นครูบาอาจารย์จะไปสอนไม่ได้ดี เพราะอารมณ์ค้าง ถ้าเป็นผู้พิพากษา เดี๋ยวก็ไปตัดสินให้เขาติดคุกติดตาราง เพราะว่าอารมณ์ไม่ดี การเจริญกรรมฐานต้องการให้มีปัญญาให้ได้ แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วท่านจะไม่มีมลทินในใจ การเศร้าหมองจิตท่านจะไม่มีเลยตลอดรายการ ท่านจะสร้างแต่ความดีตลอดไป นี่ความหมายอย่างนั้น ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ